สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดี ทุกท่าน สวัสดี FC บนเส้นสาย1997วันนี้วันที่ 14 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาสวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นเวลา1 โมงแล้วครับ โอ้ มาจากบ้านหมดครับ นอนเพิ่งตื่นครับ เมื่อคืนรำวง อยู่นี่ครับ โอ้เวทีเราเริ่มตั้งแล้วครับ แรกนี่พบกันหมอลำเงินล้านเพชรอีสานบันเทิงศิลป์ครับนี่ครับ นี่รถตุ้มพงของเฮา ทีมงานกำลัง ลงตุ้มพงครับ บุญเส้นสาว1997ครับ F1 ครับ สวัสดีครับผม โอ้สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับอาจารย์นักดนตรีทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ โอ้ ขึ้นฟันดีว่ะขึ้น
บ่ได้ฟันเลยครับ
<laughs> โอ้ขึ้นแล้วมันจะมวนอยู่ดังบ๊อบบ๊อบหมดบุญ นะครับโอ้โครงสร้างเขาหกสันเลยครับครับ ทางนี้ก็ดีแต่ว่าเอารถจอดในกันเลยเนาะ โอ้เวทีครับผมพี่เวทีโอ้ยักษ์ใหญ่ นี่ครับด้านหลังเวทีครับตอนนี้ประมาณ1 โมง นะครับ มาหอดแต่ว่านครับโอ้แต่ว่าว่านบริการครับเพราะว่าเขามีลำบง ห่วย พวกเจ้าภาพใหญ่องค์นี้เลยเนอะองค์แตกก็ดิ เบ็ดแห้งบ่บ่รถพวกก็ต่ำ ครั้งนี้กำลังตั้ง รถเครื่องเสียงเฮาครับ ประมาณ2 คันครับ มา2 คัน ระบบเสียงตู้ลำโพงวาเทคนะครับ ครับ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับป๋าดอกแล้วครับผมโอ้บริพอมือหนึ่ง <laughs> ครับป๋าดอกรัก มาโดนบ่ครับป๋า
ผมมาแต่เมื่อคืน
มาให้เพื่อนบอกโอ้
พักแรมอยู่นี่แล้วเมื่อคืน
ครับผมพักแรกอยู่พอดีน้องสาวดีครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณปลาดอกลาครับนี่ครับเจ้าของเวที
มวนกรุ๊บ
มวนกรุ๊ป ว่านมวนบ่ครับเวทีออกงาน
โอ้สุดยอดเลย
ครับ
แต่ว่าเสียอย่างเดียวเวทีมันน้อยโพดเมื่อวาน
โอ้ที่แคบบ่ครับ
แม่น
อืม
ไอ้บักรัก
ปลาไม่มีสองวิธีพอได้นี่ นี่วิธีใหญ่กับวิธีหน่อยวิธีหน่อยจักเมตรครับ
11 เมตร
โอ้11 เมตร7ขาบ่ครับ
แม่น
โอ้ตัวนี้13ขาบนทั้งร้าน ทีมงานเรากำลังเริ่มทำงานแล้วครับผม
พร้อมแล้ว
ครับ
พร้อมสิแล้ว
ครับโอ้หมองนางมีเข้า ครับนี่ครับรถฉากก็ยังมาแต่บ้านครับพักแรมอยู่นี่อยู่วัด งานเราสนุกสนานเต็มที่นะครับลุยงานเลยอาจารย์พา แต่ตีเห็นงานแล้ว เอ้าน้องแก้มบุ๋ม และพี่พร คือใส่เสืองามแท้
ใส่เสื้องามอะเนาะ ใส่เสื้ออ้ายเนาะ
เนาะ